สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ไม้ Way for Life อีกเช่นเคยครับ วันนี้ จะมาสาธิตการติดตั้ง ขาทรายครับ สำหรับเจ้าวามิน CZ455 วามินนะครับ รุ่นนี้ ขาทรายก็ได้จาก Lazada ครับ ราคา ประมาณ600 กว่าบาท ที่สามารถปรับได้นะครับ หมุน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  ปรับซ้ายขวาได้ครับ ปรับเอียง ล็อกครับ ง่ายๆครับ ติดตั้งขาทรายง่ายๆ ดูครับ ดูตรงนี้ เขาเรียกว่าตอหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เอาไว้ใส่ หูกระวินบนนะครับ ดูครับ นี่เป็นตอใหญ่ครับตอใหญ่มีตอใหญ่และตอเล็ก ตอใหญ่สำหรับลำกล้องหนาครับพวกวามินพวกนี้ตอใหญ่ๆครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก 455ลองอะไรพวกนี้ ลำกล้องเล็ก หูกับตอตรงนี้จะบางครับ ถ้าให้ดีก็เปลี่ยนตอให้เป็นตอใหญ่นะครับจะได้ไม่ขยับอะไรมาก เดี๋ยวดูวิธีการใส่เลยครับ ขั้นแรกหมุน ตัวนี้ครับหมุนหมุนหมุน คลายออกให้หลวมเลย ไม่สามารถอ้าได้ ตัวนี้ครับ ซื้อมาแรกๆเขาจะแถม ในตัวลูกยางครับมันจะกั้นระหว่าง ตัวเงี่ยงนะครับเนี่ยสองข้างนี้นะครับ เราแกะออก จากนั้น เมื่อคลาย ตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ จะอ้าครับเราก็อ้าแบบนี้ครับ เราใส่เข้าไปเลย ง่ายๆครับ ตั้งนี้ก็ได้ ง่ายๆใส่เข้าไปเลยครับตรงรู ชุบเรียบร้อย มาตรงแล้ว ปึ๊บขันให้แน่นครับ ขันให้แน่น ให้ตึงมือครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย กางออกปุ๊บปุ๊บ ตั้ง แจ๋ว แค่นี้เองครับ แล้วดูตัวนี้ครับสามารถปรับเอียงซ้ายขวานะครับ มุดปืนเราไม่ตรงหรือว่าอะไรไงครับดู หมุนออกมานี่ครับมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ หมุนซ้ายปุ๊บแล้วก็ล็อก ปุ๊บ มันก็อยู่แล้วนะ เรียบร้อยครับวันนี้ง่ายๆติดตั้งขาทราย เป็นไงครับเท่ไหมฮะ เท่เลยแค่นี้เอง ง่ายๆ ขาทรายมีอยู่2แบบนะครับแบบตายตัวแบบไม่สามารถปรับเอียงซ้ายขวาได้ แล้วก็ แบบนี้สามารถปรับได้ครับครับแค่นี้ครับง่ายๆ แจ๋ว